เคสหนักขบเป็นหนองนะคะ เล็บฝังข้างใน เนื่องจากลูกค้าเนี่ยแซะเองแล้วเอาเล็บออกไม่หมด เล็บเกิดอาการยาวขึ้นมาและงอกเข้าไปในใต้เล็บนะคะ
อันนี้หลุดนะ อันนี้
วันนี้นะ อ่า ได้มาเอาออกกับทางร้าน Salongold นะคะ โดยช่างมืออาชีพ อ่ะโอเค ช่างก็ค่อยๆเริ่มแซะเริ่มตัด ส่วนที่เล็บมันฝังอยู่ข้างในออกนะคะ ค่อยๆแงะออกมา เล็บเนี่ยฝังเข้าไปอยู่ในใต้ใต้เล็บเลย ตรงช่วงโคนเล็บเลย เคสนี้เอาออกยากมาก ต้องใช้เวลา อ่ะโอเค
อันนี้เลยค่ะ
ใกล้ออกแล้วนะคะ โอเคช่างค่อยๆ
เหมือนคล้ายๆว่าพี่จะพยายามแซะแต่ทีนี้เหมือนออก
เอาออก แล้วมาดูกันเลยว่ามันจะออกได้ไหม โอเค เริ่มออกมาแล้ว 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 เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะ ช่างก็เอากรรไกรตัดตัด เย้ ออกแล้วค่ะ เล็บหลุดออกมาแล้ว โอเค ลูกค้าก็น่าจะเริ่มโล่งแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่า ช่างกำลังตัดแต่งทรงนะคะ อ่า เรามาดูกันว่าเล็บมันจะใหญ่แค่ไหน นี่นะคะ เล็บที่ใหญ่ มากที่ฝังอยู่ในโคนเล็บนะคะ โดยอาจารย์จอยช่างประสบการณ์ สิบห้า ปีจากร้านทำผม Salongold นะคะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ